สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้บุ๋มจะพามาตัดผักสลัดค่ะ สลัดกรีนโอ๊กเนาะค่ะ กรีนโอ๊ก ต้นพอกินละค่ะ ต้นหนึ่งเบิ่งแหน่ บ่แม่นต้นน้อยๆเด้อค่ะพี่น้อง ต้นใหญ่กว่าถาดอีกค่ะนี่ เห็นบ่นี่ ใหญ่กว่าถาดอีก เอ้ย เขาเอิ้นอิหยังกระด้งกระบุ้งกระหยัง <laughs> อิหยังดอกค่ะ นี่ อันนี้ก็สิเป็นส่วนหนึ่งเนาะค่ะ บางต้นมันก็สิมีบางต้นใหญ่บางต้นน้อยเนาะ เดี๋ยวบุ๋มจะมาเลือกตัดเอาค่ะ ตัดไปกิน มื้อนี้สิกินเมี่ยง เมี่ยงไก่ค่ะ สิกินเมี่ยงไก่ เดี๋ยวกำลังจะอบไก่ค่ะพี่น้องค่ะ จะตัดสลัดอยู่นี่ล่ะ สลัดอินทรีย์ของเฮาเบิ่ง อยู่ในกระบะพอเพียงของบุ๋มนี่ล่ะค่ะ ปลูก <laughs> หลายๆอย่างปนกันเห็นบ่ค่ะ ปลูกกินเองเนาะค่ะ อยากหยังขาดเหลือหยังก็ย่างเข้ามาเก็บกิน อู้ อ่อนซ้อนบักพริกต้นนี่บ่เซาเด้ค่ะพี่น้อง นี่แหมดอกแหม ทั้งดอกทั้งหน่วย ถ้าแม่นปลูกหน้าร้อนแฮ่งสิต้นใหญ่กว่านี้เนาะค่ะเนาะ ถ้าแม่นปลูกหน้าร้อนหวา เบิ่งแหน่ ซะมาดกคักดกแน่แท้ งาม งามงามหอมหอมค่ะ สังเกตเบิ่งเด้อค่ะ พืชผักของเฮาเนี่ย ถ้าเกิดเฮาบ่ใส่พวกยาฆ่าแมลง หรือว่าพวกยาฆ่าแมลงเนาะค่ะเนาะ ยาฆ่าแมลงว่าซั่น รอเรือมาเต็มเลย พวกยาฆ่าแมลง พวกยาฉีดอิหยังต่างๆเนี่ยค่ะ ดอกพริกมันจะหอมมากเลยค่ะ หอม มันจะ กลิ่นมันคล้ายๆแตงกวาเลยค่ะ ผู้ใดเข้าสวนพริกก็สิสัมผัสได้เนาะ บุ๋มสัมผัสกลิ่นเขาได้ค่ะ ดอกหอมๆ เหมือนแตงกวาเลย เดี๋ยวมื้อนี้บุ๋มจะมาตัดก่อน มาตัดผักก่อนค่ะ มัวแต่เว้าหลาย เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนเด้อค่ะเด้อ ใส่ถุงมือก่อน ยามมื้อแลง เสียงนก นกบ่เข้าบ้านเข้าซ่องบ่ยามมื้อแลงนี่ เบิ่งบักพริกต้นนี่ บักพริกต้นนี่บุ๋มก็ตัดออกแล้วเด้อค่ะ เขาเป็นอันนี้เบิ่งพี่น้อง บุ๋มจะเอาให้เบิ่ง อุ๊ย เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งดอกค่ะ มาตัดผัก มาตัดผัก มาตามหัวข้อค่ะ มาตัดผัก อุ้ย เบิ่งแหน่ ตาอ่อนซ้อนแท้ บ่อยากตัดเลยค่ะ แต่ก็ต้องตัด <laughs> แต่ก็ต้องตัดนะคะเนาะ มื้อนี้มีแนวกิน ปาดแหม เดี๋ยวตัดก่อน ตัดโชว์ก่อนค่ะ ตัดโชว์ก่อน มันจะได้ต้นใหญ่ๆ ส่ำใด ตัดตรงนี้เลย ปาด เบิ่งพี้ พี่น้องคะ มาใหญ่คักใหญ่แน่เด้อ โอ้ย อยากปลูกจั่งซี้ได้เด้เนาะ อยากปลูกได้จั่งซี้ทุกต้นเลยเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ตาอ่อนซ้อนเลย ผักอินทรีย์ของเฮา เดี๋ยวไปล้างดินล้างฝุ่น ล้างดินล้างฝุ่นออกกิน โอ้ย เบิ่งแหน่ค่ะพี่น้อง โอ้ เอามา เอามา เอากล้องให้เบิ่งก่อน พี้น่ะ เบิ่งแหน่พุ้น เบิ่งเงาแหน่ เงาเกือบเท่าแขน เกือบเท่าแขนเด็กน้อยค่ะ ใหญ่คักใหญ่แน่แท้ โอ้ ใส่น้ำหมักบ่จักเทื่อเอง บ่ถึงสองเทื่อ บ่ถึงสามเทื่อซ้ำแหมเนาะค่ะเนาะ เฮาใส่น้ำหมักตั้งแต่ปลูกมานี่ โอ้ ตาอ่อนซ้อนแท้ ต้นอื่นก็บ่เป็นจั่งซี้เด้อค่ะ เดี๋ยว เอาอันนี้ไว้ พุ้นน่ะ โอ้ เป็นตาแซ่บเนาะค่ะเนาะ เขียว ใบเขียวงามเหลือมงๆ อยู่ ต้นอื่นก็งามคือกันนั่นล่ะ ชมให้เขาแหน่นี่ ต้นอื่นก็งามอยู่ค่ะ แต่หั้นปลูกเบียดกันเนาะ นี่ ปลูกเบียดกัน ถ้าแม่นปลูกห่างๆ กันจักคาคืบ เทื่อละคาคืบ คาคืบนี่ ต้นอื่นเขาก็จะใหญ่อยู่ แต่ว่าบางต้น ต้นกล้าเขาก็บ่สมบูรณ์ คือว่านั่นล่ะเนาะค่ะ แต่ละเม็ดมันก็บ่คือกันเนาะ แต่ละเม็ดที่เฮากล้าลงอะค่ะ เดี๋ยว เอาอีกต้นนี้ก่อน ต้นนี้ก็เฒ่าแล้วเด้ค่ะนี่ ต้นนี้ก็เฒ่าแล้ว ตัดไปประมาณนี้ อึ๊บ ต้นนี้เฒ่าจนว่ายืดแล้วค่ะ ผักกาด ผักกาด ผักสลัด เอิ้นผักสลัดหอม แต่ก่อนนี่บุ๋มก็บ่ฮู้จักชื่อดอกค่ะ เอิ้นแต่สลัดสลัด จักแม่นผักสลัดหยังต่อสลัดหยังแหน่ แล้วก็สิมีสลัดอีหนึ่ง อันหนึ่งใบหยิกๆอะค่ะ จักสลัดอิหยังดอก บุ๋มจำบ่ได้ บุ๋มเอิ้นแต่สลัดสาหร่าย มันคือสลัด มันคือสาหร่ายเนาะค่ะเนาะ นี่ โอ้ เขียวงามให้ เอาอีกบ่ เอาอีก เทื่อมีคนกินนำ อันนี้ก็สิเอาไปให้เป็ดดอกค่ะนี่ นี่ใบจั่งซี้ เอาไปถิ่มใส่คอกเป็ด นี่ต้นน้อยๆนี่ก็มีนี่ มาแต่ไสนี่ ต้นน้อยๆ เดี๋ยวจะไปเอาต้นกล้ามาปลูกอีกค่ะ เดี๋ยวเก็บบักพริกอันชุดนี้ออกเบิดก่อนค่ะนี่ บักพริกหน้าหนาวนี่ ปลูกรุ่นหมู่แล้วก็ได้เก็บรุ่นหมู่ เอาอีกจักเหง้าบ่ หรือสิลองเบิ่งเหง้านี่มันสิแตกออกอีกบ่ เพราะว่าเราตัดให้แดดเขาส่องถึงเนาะค่ะ แสงแดดนี่มันเฮ็ดให้ต้นไม้เราใหญ่เด้ค่ะพี่น้อง ใหญ่แล้วก็แข็งแรงเนาะค่ะ เนี่ยเห็นบ่ อันนี้ก็สิใหญ่อยู่นี่ ถ้าเกิดบ่ปลูกเบียดกันสองต้นนี่ นี่ ออนซอนแต่บักพริกต้นนี้นี่ล่ะนี่ ต้นเตี้ยๆแหมพี่ มาลอยออกลูก มาลอยออกลูกดกดกพี่นะค่ะ พี่น้องเอ้ย เผ็ดเผ็ดเด้อบักพริกอันนี้ หมู่พ่อใหญ่ให้มาตั้งแต่ 3 ปีที่แล้ว มันก็ขยายพันธุ์มาเรื่อยๆ ทนทานมากเลยค่ะ นี่ต้นมัน ทนหนาวพร้อม จักบักพริกพันธุ์อิหยังค่ะ มันสิคล้ายพริกขี้หนูอะค่ะ พริกขี้หนูเม็ดเล็กอะค่ะ เนี่ย รสชาติก็สิคล้ายๆกัน เผ็ดเผ็ดบักพริกอันนี้เนี่ย ต้นอื่นมีบ่บุนี่ ผมบ่ค่อยได้สังเกต เห็นต้นนี้ ต้นนี้กับอีกอยู่ทางกระสอบทางพุ้นต้นหนึ่ง เดี๋ยวสิได้เก็บเมล็ดไว้อยู่ดอกค่ะนี่ เขาทนดีค่ะ เขาทนหนาวดี จักบักพริกประเทศใดดอก หมู่พ่อใหญ่ลาวย้ายบ้านแล้ว บัดนี้ลาวก็เลยเอาพวกกระถางบักพริกมาให้ตั้งแต่ 3-4 ปีคืนหลังพุ้นล่ะค่ะ ตาออนซอน โอ้ พริกหยังผู้ใดฮู้ก็บอกบุ๋มแหน่เด้อค่ะเด้อ เป็นบักพริกพันธุ์นั่นของพันธุ์ใดก็บ่รู้ บ่รู้จักเนาะค่ะเนาะ มันผสมปนเปกันไปเบิดแล้ว อันนี้ก็แม่นเรดคอสละนี่ค่ะนี่ ต้นน้อยๆนี่ ต้นบ่กว้างออก ต้นบ่เป็นพุ่ม คือว่านั่นล่ะเนาะ ที่แรกบุ๋มว่าบุ๋มจะว่าอันนี้แล้ว บุ๋มได้เลือกเอาถอนต้นที่เขาสมบูรณ์จักหน่อย เพราะว่าบุ๋มกล้าเบียดกันเนาะค่ะเนาะ เมล็ดมันเหลือมาจากปีที่แล้วอะ ปีกายเนี่ยค่ะ ก็เลยลองเอามาเหน็บๆเบิ่งใต้ต้นบักพริก ก็เลยได้กินอีหลีบัดนี้ คลิปนี้บุ๋มมาส่ำนี้ล่ะค่ะ บุ๋มเข้าบ้านกันเด้อ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ